Can you speak Chinese?
ลุงคะ ที่นี่ไม่ใช่โรงทานนะคะ
长得还可以，但是有点笨。
请。
嗯，这家不错。
服务员。
ฮัลโหล ออเดอร์ ออเดอร์
看不懂。
看不懂。嗯，你会不会说普通话？
มาม่า มีค่ะ มี
Can you speak Chinese?
อ่ะ no
你们是怎么搞的？店开的那么大，你看环境那么好，会说普通话的一个员工都没有吗？
长得还可以，但是有点笨。
เปิ้ลอ๋อ แอปเปิลใช่ไหมคะ มีค่ะ แอปเปิลปั่น
หนู ลุงขอกินน้ำสักขวดได้ไหมหนู
ลุงคะ ที่นี่ไม่ใช่โรงทานนะคะ ถึงจะขอกินฟรีๆอ่ะ ถ้าอยากกินก็ต้องไปซื้อค่ะ ไปไปลุงไปได้ละ เกะกะการทำงานฉันหมด
เร็วๆ
你看啊，这个什么东东啊？
สั่งออเดอร์ต่อนะคะ
你们店是怎么搞的？阿猫阿狗都可以随便进来嘛？你看那个长得像一个乞丐一样，你们都给进来这个店是怎么搞的？
เก๋าอ๋อปลาเก๋าใช่ไหมคะ ปลาเก๋าก็มีค่ะ
哎，不喝了，不喝了，走走走走。
等一下。
เจ๊คะ เขาชมฉันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้เธอฟังนะ เธอกลับเข้าไปก่อน
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
走吧，走吧。
走走走走。
你们两位以为自己很好吗？可以随便这样说别人。
我们也没有说什么。
对，嗯，你说什么？
你们以为是外国人就很了不起？无论你们是从哪个国家来的，你们都要懂得尊敬那个国家的人，这是最基本的礼貌。像你们这样不懂得尊敬别人，我们店不欢迎，请。
大不了我们不喝，凶什么凶？走。
走，我们去其他家。
คุณนายคะ เมื่อกี้ลูกค้าสองคนเขาชมฉันว่าไงล่ะคะ
เขาไม่ได้ชมเธอหรอก แต่เขาสองคนน่ะกำลังดูถูกเธอต่างหากที่เธอพูดภาษาจีนไม่ได้
ฉันผิดมากเลยเหรอคะที่ฉันพูดภาษาจีนไม่ได้
เธอไม่ผิดหรอก เขาสองคนต่างหากที่ผิด ที่เขาไม่มีมารยาท แต่เธออ่ะ ก็มีส่วนผิดเหมือนกันนะ ที่ไปพูดกับลุงคนนั้นไม่ดีอ่ะ ฉันว่า เธอควรกลับไปขอโทษลุงคนนั้นนะ
ได้ค่ะคุณนาย ขอบคุณมากนะคะ คุณลุงคะ ฉันให้ค่ะ
ลุงรับไว้ไม่ได้หรอกหนู ลุงไม่มีตังค์
ไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูตั้งใจให้ลุง ถือว่าเป็นคำขอโทษนะคะที่หนูตะคอกใส่ลุงเมื่อกี้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกหนู
รับไว้เถอะค่ะคุณลุง หนูต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ต่อไปเนี้ยลุงมาขอน้ำที่หนูได้ทุกวันเลยนะคะ
ใจมากนะหนู